เผย ค่อมชวนชื่น มาเข้าฝันทำแบบนี้อยากบอกอะไรกัน ถึงแม้ว่าตัวของนักแสดงตลกผู้ล่วงลับ ค่อมชวนชื่นจะจากไปแต่ฝีไม้ลายมือด้านการแสดงตลกและคุณงามความดี ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของใครหลายคน เช่นเดียวกับพี่น้องร่วมวงการอย่างโย่ง เชิญยิ้ม ที่ล่าสุดได้ออกมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับความฝันถึงน้าค่อมโดยโย่ง เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพตัดต่อคู่กับน้าค่อมพร้อมเล่าเหตุการณ์ในความฝันว่า เมื่อคืนโดนน้าค่อมแกล้งรู้สึกว่ามีคนเอากรรไกรมาตัดผมทางด้านหลังแหว่งเลย พอหันไปดูอีกทีก็เห็นว่าเป็นน้าค่อม แกก็หัวเราะชอบใจแล้ววิ่งหนี ผมก็วิ่งตามแบบหยอกๆกัน แล้วผมก็หาแกไม่เห็น แต่รองเท้าบูทแกวางอยู่ ไม่รู้ว่าตัวแกนั้นหลบอยู่ที่ไหน เพิ่งฝันเป็นครั้งแรกก็แกล้งกันซะแล้ว แฮชแท็กฝันว่าโดนตัดผม ทำนายเอาไว้ว่าอย่างไร ทางด้านลูกสาวของน้าค่อมอย่างไอซ์ก็เข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจให้กับน้าโย่ง ในขณะที่โน้ตเชิญยิ้มก็เข้ามาคอมเมนต์แซวความฝันของน้าโย่งว่า ฝันแบบนี้น้าโย่งจะมีกิ๊กแปดคนค่ะ ส่วนชาวเน็ตนั้น เขามาทำนายความฝันแบบจริงจังว่าหากฝันว่าโดนตัดผมสั้นแล้วออกมาไม่สวยมีคำทำนายดวงว่าจะได้รับโชคจากคนผิวสองสีที่เข้ามาหา เข้ามาสนิทแต่ต้องระมัดระวังจะทำของตนเองหายหรืออาจสูญเสียคนรัก ซึ่งอาจเกิดความลำบากใจจากคนที่มีอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ บางก็พากันตีเลขเด็ดค่ะ